กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการวิถีที่ซองครับ
ครับ
เมื่อช่วงที่แล้วนะครับ คุณลุงทรพูดถึงสองอย่างใช่ไหม
อืม
มีเมืองอะไรนะบ้านหมู่บ้าน 3,000 ปี
3,000 ปีกับ
กับบ้าน
1,500 ปี
เมือง 1,500 ปี
บ้านเมืองอืม
อันที่3เนี่ยเป็นเครือข่ายกัมพูชา นะราวๆ 1,000 ปีมาแล้ว พระเจ้าชัยวรมันที่5ครับขยายอำนาจสู่ลุ่มแม่น้ำมูล แล้วก็สร้างเครือข่ายวัฒนธรรมขอม เข้าถึงลำตะคองราวๆ 1,000 ปีมาแล้ว ระหว่างพุทธศักราช 1400 ถึง 1500 สถาปนาเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ปะปนกับวัดศาสนาพุทธ เป็นปราสาทบ่ออีกา ปราสาทเมืองแขก แล้วก็ปราสาทโนนกู่ อันที่ 4 ชัยวรมันที่ 7 ควบคุมย่านลำตะคองราวๆ 800 ปีมาแล้ว นะอันนี้ไล่ไทำลายกันมาเลย
อืม ครับ
พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ยนับถือศาสนาพุทธ คติมหายาน แล้วก็แผ่บารมีลงมาถึงลุ่มน้ำมูลกับบริเวณลำตะคองราวๆ 800 ปีมาแล้ว นะครับหรือว่าหลังพุทธศักราช 1700 จากนั้นเนี่ยก็ได้สร้างอโลคยาสารนะซึ่งหมายถึงว่าศาลาคนเศร้าเฮ้ยศาลาไร้โลกนะ
อืม ครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าปราสาทเมืองเก่า
อืม
นะอ๋อศาลาคนเศร้าคุณชอบอ่านตอนเด็กๆใช่ไหม <laughs> เคยอ่านรู้จักไหม
เออ
ไม่รู้จักเหรอ
เออ ไม่รู้ครับ
เป็นหนังสือเล่มเล็กๆแบบคนเหงามาหาคู่กันในหนังสือ
อืม โอ้โหในยุคก็
เหมือนกระทู้ในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่นี่คือเป็นหนังสือที่ขายอยู่
เฮ้ย
ตามแผงหนังสือมีศาลาคนเศร้า
เหรอ โอ้โห
นะหาคู่กันผ่านหนังสือ
ครับ
5เมืองลาด ของพ่อขุนผาเมืองราว700 ปีมาแล้ว เมืองเสมาที่สูงเนินเนี่ยเป็นที่ตั้งเมืองลาดของพ่อขุนผาเมือง นะฮะราวๆ700 ปีมาแล้ว หรือว่าหลังพุทธศักราช 1800 พ่อขุนผาเมือง ได้ยกพลจากเมืองลาดขับไล่ขอมสบาดโขงลำพง นะเจ้านายเชื้อสายเมืองละโว ละโวอยู่ที่ไหน
ลพบุรีครับ
โอ้ถ้าเป็นคุณส้มนี่น่าจะบอกว่าอยู่สุพรรณนะ เขาไล่มาให้พ้นจากกรุงสุโขทัยต่อมาพ่อขุนผาเมืองได้ยกเมืองสุโขทัยให้สหายก็คือพ่อขุนบางกังหาว พร้อมนามศรีอินทราทิต ที่ได้จากกษัตริย์นครธมในกัมพูชา ส่วนพระขันชัยศรีของกษัตริย์กัมพูชามอบให้พ่อขุนผาเมือง หลังจากนั้นนะได้รับ การยกย่องเป็นแบบแผนเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของกษัตริย์อยุธยา พบว่าร่องรอยหลายอย่างแสดงว่าเจ้านายรัฐสุโขทัยเนี่ยไปมหาสู่ใกล้ชิดกับบ้านเมืองต้นลุ่มแม่น้ำมูล นะ อันนี้ก็เป็นเพียงคร่าวๆนะในประวัติความเป็นมาของเมืองโคราช
อืมอืม
นะยาวนานจริงๆ
ครับ
นะครับ พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ